สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับวันนี้ฮะผมจะมาตอบจดหมายในช่วงเอกกี้พบวัยรุ่นครับใน Facebook ผมเนี่ยมีคนส่งข้อสงสัยเข้ามาใน inbox ประมาณ ห้าแสน กว่าข้อความได้ โอ้ก็ห้าแสนจริงอ่ะ เก่งกับกูจังเลย วันนี้ฮะ ผมคัดมา ห้าคำถามครับเอามาตอบข้อสงสัยของวัยรุ่นทุกคนครับเริ่มจากข้อแรกฮะไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกันครับพี่เอกกี้ คำถามนี้เป็นคำถามโลกแตกนะฮะ พ่อแม่กูยังไม่รู้เลยครับคำถามที่สองฮะน่าสนใจฮะ ทำไมกระดุมผู้ชายถึงอยู่ทางขวาของผู้หญิงอยู่ด้านซ้ายผมหาคำตอบมาให้แล้วครับ ว่าในสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายเนี่ยมักจะพกดาบไว้ที่ข้างเอวซ้ายเวลามีเรื่องก็จะชักดาบออกมาดาบเนี่ยจะติดอยู่ที่รังกระดุมนะฮะก็เลย ต้องทำกระดุมของผู้ชายให้อยู่ฝั่งขวาส่วนของผู้หญิงเนี่ยทำไมกระดุมถึงอยู่ด้านซ้ายก็เพราะว่าผู้หญิงในสมัยก่อนเนี่ยมักจะอุ้มลูกแล้วก็ทำงานไปด้วยนี่ฮะผมเคลียร์คำถามข้อสองของน้องศักดิ์ชัยบุญญาวาสให้แล้วนะครับก็ขอบคุณนะฮะที่ส่งคำถามข้อสงสัยมาให้ผมนะครับคำถามที่สามครับ สงสัยว่าเวลาหิวทำไมต้องโมโหครับ น้องโมโหหิวเนี่ยครับ ความโมโหไม่น่าเกี่ยวกับความหิวนะฮะหิวคือหิวโมโหคือโมโห ถ้าหิวแล้วโมโหเรียกว่าโมโหหิวครับ เพราะฉะนั้นแยกสองอาการนี้ให้ออกนะครับว่าหิวหรือโมโห แยกให้ออกนะครับ หิวหรือโมโห ท่องไว้นะฮะหิวหรือโมโหครับ คำถามข้อที่สี่นะครับสงสัยว่าทำไมพี่เอกกี้ชอบใส่หมวกหัวล้านหรือเปล่า อ้าวใส่หมวกต้องหัวล้านเหรอครับเมนสไตล์น้อง หัวล้านตรงไหนเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าหัวล้านเหรอเนี่ยเงี้ยเงี้ยอ่ะ มันเป็นภาพจำไหมน้องโอ้ พูดไม่รู้เรื่องนี่ฮะความโมโหแยกให้ออกนะฮะโมโหหรือหิวนี่ฮะคำถามข้อที่ห้าครับผมสงสัยว่าทฤษฎีกลศาสตร์ควอนตัมทำไมถึงมาแทนที่กลศาสตร์นิวตัน มันดีกว่ากันตรงไหนอ้าวไม่ได้เรียนมาด้วยสิ ที่ส่งมาเนี่ยคิดอะไรอยู่ฮะนี่เอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะฮะไม่ใช่ไอน์สไตน์นะฮะ แยกให้ออกนะฮะว่าอยากถามคำถามวัยรุ่นหรือว่าอยากถามคำถามเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ดูหน้าด้วยนะครับวิทยาศาสตร์ตายเลยอุตส่าห์แบบว่าจิ้มนะหลับตาจิ้มมาเข้าท่าอยู่อันเดียวโอ้ไปละ